สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชม ต้นกุหลาบนะคะ ที่ลงกระถางได้2อาทิตย์นะคะ ตอนนี้เป็นจัวเอ็มนะคะ ซื้อแบบกล่องสุ่มมานะคะ แต่จำชื่อสายพันธุ์ได้ ดูนะคะ 2อาทิตย์รากน้องมาเต็มเลยนะคะ รากแข็งแรงมาก แข็งแรงดี <laughs> ซื้อถุงขาวมาแล้วก็ เอาพักไว้ก่อนนะคะ ถึงจะลงกระถางนะคะ พักไว้ประมาณ1อาทิตย์นะคะ แล้วก็ลงกระถางไป2อาทิตย์ได้นะคะ รากมาแบบนั้น ส่วนอีกต้นหนึ่งต้นนี้ไม่ทราบสายพันธุ์นะคะ แต่ดอกมาแล้วนะคะ ปล่อยดอกนะคะ เพราะว่าอยากรู้ว่าเป็นสายพันธุ์อะไรนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวตอนนี้มาชมรากกันนะคะว่ารากจะมาหรือเปล่านะคะ ยกดูนะคะ มาแล้วนะคะ มาแล้วรากเต็มเลยนะคะ เดี๋ยว คลิปหน้าจะมาแชร์เทคนิคดีๆในการให้ราก แข็งแรงนะคะ รากแข็งแรงต้นก็จะสวยนะคะ ต้นสวยมากนะคะ ต้นนี้แบบมาจากสวนก็สวยแล้วนะคะ แต่มาอยู่กับเรา2อาทิตย์ก็เริ่ม 2-3 อาทิตย์นะคะ เพราะว่าตอนรับมาตั้งไว้ในถุงขาวประมาณ1อาทิตย์ก่อนถึงจะลงกระถางนะคะ ลงกระถางได้2อาทิตย์ก็ดอกมานะคะ ไม่รู้สายพันธุ์ ก็ลองไว้ดอกดูนะคะ แล้วก็เสียดายนะคะ เสียดายด้วย เพราะว่าดอกมาประมาณ12ดอกนะคะ แต่ ลองดูก่อน ขอชมดอกก่อนแล้วก็พักต้นนะคะ สวยมาก ตอนนี้ได้มาแบบกล่องสุ่มนะคะ กล่องสุ่ม